ประกาศประกาศพี่น้อง บุญกฐินวัดศรีสงครามบ้านดอนติ้วหนองบัวสิมปีนี้ วันที่หนึ่งถึงสองพยนี่เด้อขน้อย
แจ้งข่าวบอกบุญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ขอเรียนเชิญพี่น้อง ร่วมเป็นเจ้าภาพ ในงานบุญกฐินสามัคคี ประจำปี สองห้าหกแปด ณ วัดศรีสงคราม บ้านดอนติ้ว ตำบลหนองบัวสิม อำเภอคำตากกล้า จังหวัดสกลนคร กองละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับวัตถุมงคล หลวงปู่ศิลาทุกท่าน ทอดถวาย ณ วัดศรีสงคราม ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤศจิกายน สองห้าหกแปด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเอาบุญใหญ่นำกันหลายๆเด้อ งานบุญใหญ่ประจำปีบ้านเฮากฐินสามัคคีวัดศรีสงครามบ้านดอนติ้ว หนองบัวสิม อำเภอคำตากกล้าสกลนคร ได้บุญได้กุศลม่วนซื่นนำกัน เชิญชวนทุกท่าน มาร่วมสืบสานประเพณีบุญใหญ่ ร่วมแรงร่วมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ณ วัดศรีสงคราม บ้านดอนติ้ว ตำบลหนองบัวสิม อำเภอคำตากกล้า จังหวัดสกลนคร
วันที่หนึ่งถึงสองพยนี่มาเอาบุญกฐินวัดศรีสงครามบ้านดอนติวนำกัน ปีนี้เอาลามูแต่กับบุญหลายคือเก่า